สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ คุณยายวัย70ที่ประกาศยกสมบัติให้เจมส์จิ ย้ายบ้านหนีหวั่นไม่ปลอดภัยคนแห่มาหานะครับ จากกรณีคุณยายทองบ่อสุวรรณจันทร์นะครับวัย70 ปี ชาวจังหวัดยโสธรได้เดินทางมาพบผู้สื่อข่าวจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทั้งประกาศจะยกที่ดินและบ้าน พร้อมเงินสดอีก1 ล้านบาทให้แบบฟรีๆโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ขอเพียงแค่ได้มีโอกาสได้เจอพระเอกหนุ่มตัวเป็นๆสักครั้งนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่มีข่าวคุณยายเผยแพร่ออกไป พระเอกหนุ่มชื่อดังซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ได้อัดคลิปส่งมาขอบคุณคุณยายโดยตรงจากปารีส ล่าสุดเมื่อเวลา 12.00 น. วันที่ 20 มกราคม 2559 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปพบคุณยายที่บ้านอีกครั้ง แต่คุณยายได้ปิดบ้านไม่ได้อยู่ที่บ้าน ผู้สื่อข่าวจึงได้พยายามติดต่อคุณยายโทรศัพท์อยู่หลายครั้งครับจนสามารถติดต่อคุณยายได้ ผู้สื่อข่าวจึงได้สอบถามคุณยายถึงเรื่องที่พระเอกหนุ่มชื่อดังได้อัดคลิปส่งมาจากกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสถึงคุณยาย โดยคุณยายบอกว่าตนเองได้เห็นคลิปเจมส์จิทางทีวีตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว รู้สึกดีใจมากที่เจมส์จิอัดคลิปส่งมาขอบคุณตน ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าจะได้มีโอกาสอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากจะเจอเจมส์จิตัวเป็นๆมากกว่า ผู้สื่อข่าวถึงได้ถามคุณยาย ว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงเจมส์จิไหมคุณยายทองบ่อกล่าวว่านะครับคิดถึงชอบรอยยิ้มของเจมส์จิมาก เป็นพระเอกที่หล่อมากชื่นชอบในผลงาน และการประพฤติตัวของพระเอกหนุ่มด้วย ส่วนสาเหตุที่คุณยายปิดบ้านหนีไม่ได้อยู่ที่บ้านนั้น เนื่องจากเกรงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย หลังจากที่มีข่าวออกไปไม่รู้ว่าใครต่อใครโทรมาหาตนบ้าง แวะมาหาตนบ้างวุ่นวายไปหมด ซึ่งตนกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตน จึงได้ขอหลบไปอยู่กับญาติก่อน ส่วนสถานที่นั้นไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายอีก ส่วนที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้านนะว่าตนไม่มีเงินสดจำนวน1 ล้านบาท ให้เจมส์จินั้นตนได้บอกกับผู้สื่อข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเงินสด1 ล้านบาทที่จะให้เจมส์จินั้น เป็นมูลค่าที่นาของตน ส่วนเงินสดตนไม่ได้มีขนาดนั้น ผู้สื่อข่าวจึงได้ถามคุณยายทองบ่อต่อว่า เรื่องที่คุณยายจะมอบที่ดินบ้านและเงินสดอีก1 ล้านบาทให้พระเอกหนุ่มนั้น คุณยายจะมอบให้จริงๆหรือไม่ คุณยายบอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะมอบให้จริง ขอแค่เพียงได้เจอหน้าเจมส์จิ โดยให้นัดวันเวลาและสถานที่มาเลย โดยขอเป็นที่จังหวัดอำนาจเจริญหรือไม่ก็ที่จังหวัดยโสธร เมื่อตนได้พบเห็นว่าเป็นเจมส์จิตัวจริง ไม่ใช่เจมส์จิตัวปลอมมาหลอกกัน ตนก็จะไปโอนที่ดิน ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธรให้เลยทันที ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับผู้สื่อข่าวจังหวัดยโสธรสอบถามนายภัทรพงษ์แก้วมิ่งอายุ 43 ปีผู้ใหญ่บ้านยางเดี่ยวหมู่ที่ 5 ตำบลหนองเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นำผู้สื่อข่าวไปหายายทองบ่อพบที่ประตูหน้าบ้านกุญแจห้อยปิดบ้านอย่างมิดชิดเชื่อว่ายายทองบ่อซึ่งหลังประกาศมอบเงินที่ดินและทรัพย์สิน ให้เพจ ชื่อดังนะครับ สื่อจากหลายสำนักได้เดินทางไปบ้านยางเดี่ยวจุดหมายที่บ้านยายทองบ่อเป็นจำนวนมาก โดยนายภัทรพงศ์กล่าวอ้างว่าฐานะยายทองบ่อมีบ้านไม้เก่าๆจำนวนหนึ่งหลังที่นาประมาณ 16 ไร่ให้ชาวบ้านเช่าทำนาส่วนที่อยู่ท้ายหมู่บ้านประมาณ 2 ไร่เศษ ปลูกกล้วยและมะม่วงจำนวน 3-4 ต้นนะครับก่อนหน้านี้เคยเปิดร้านขายของชำ ช่วงหลังเลิกค้าขายปัจจุบันอยู่บ้านเฉยๆโดยมีลูกชายหญิง2 คนทำงานอยู่ต่างจังหวัด ส่วนรายได้ไม่แน่นอนลูกๆคงจะส่งเงินมาให้ใช้ นายภัทรพงศ์กล่าวอีกว่านะครับคุณยายทองบ่อคงไม่มีเงินหรือทรัพย์สินมอบให้ ดาราแน่ๆ หลังมีข่าวเผยแพร่ในสื่อโซเชียลนะครับและสื่อทีวีจึงหลบหนีไปชั่วคราว และตนฝากบอกประชาชนผ่านสื่อว่าคุณยายทองบ่อไม่มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ มากพอที่จะมอบให้คุณเจมส์จิแน่ๆหากตนติดต่อแกได้จะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ ขณะที่นายสุพจน์โคตรสมบัติอายุ 66 ปีชาวบ้านยางเดี่ยว เปิดเผยคล้ายๆกับผู้ใหญ่บ้านว่ายายทองบ่อ สุวรรณจันทร์ฐานะไม่ค่อยดี และเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเงินหรือทรัพย์สินมอบให้ดาราจำนวนมากตามที่เป็นข่าว พูดตรงๆชาวบ้านที่รู้จักสภาพความเป็นอยู่ของแกดี จะไม่สนใจเพราะมีการกล่าวอ้างลักษณะนี้บ่อยครั้ง ด้านนายจำรัดหรือดีเจจำรัดนะครับนักบุญอายุ 77 ปีอยู่บ้านยางเดี่ยวหมู่ที่ 9 ตำบลหนองเป็ดอำเภอเมืองยโสธร กล่าวว่าตนขอยืนยันว่า จากสภาพความเป็นอยู่ของนางทองบ่อสุวรรณจันทร์ ไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติมากพอที่จะบริจาคให้ดารา ตามที่เป็นข่าวไม่ใช่ตนดูถูกอะไรคนบ้านเดียวกันนะครับเห็นกันมาตั้งแต่เล็กจนโต รู้อะไรเป็นอะไรใครมีทรัพย์สินเงินทอง ใครไม่มีอยู่กันแบบไหนตนรู้หมดไม่ใช่คุยโว บอกตรงนางทองบ่อไม่มีเงินที่ดินตามบ้านนอก ก็ไม่มีราคามากมายขนาดนั้น เมื่อไม่มีตามกล่าวอ้างอาจจะกลายเป็นการหลอกลวงผู้อื่นได้ตนหวังดีในฐานะคนบ้านเดียวกันฝากเตือนไว้แค่นี้